ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ดวันนี้ผมพาทุกคนทุกท่านมาอัปเดตอีกจุดหนึ่งนะอีกตรงหนึ่งของทาง สร้างรางรถไฟที่อยู่อีกไกลไปอีกดูอยู่กลางทุ่งทุ่งนานะผมจะพามาอัปเดตทุกคนเดี๋ยวผมจะจับกล้องกับกล้องให้ทุกคนได้ชมกัน มา ทางด้านไฟนะนี่เป็นทาง ทางออกไปไอ้ เส้นทางนี้จะเชื่อมกันนะ เชื่อมเชื่อมเข้าหากัน แต่ว่าจะเป็นพื้นที่ของไอ้ ระหว่างบ้านอะไรก็ ไม่ทราบเหมือนกันทุกคนท่าน แต่ว่ามาจากแต่มาจากทางไกลๆเนี่ยจะเป็นบ้านป้องนู่นนู่นฟากเสาไอ้ของไอ้ ไฟฟ้าแรงสูงอ่ะ นะที่ผมชี้ไปไกลๆอ่ะนี่อยู่กลางทุ่งนาเลยมันจะได้วิวต่างๆเลยตรงเนี้ย สิ่งทุกอย่างจะได้วิวแล้วก็ข้างๆนี้เห็นไหม จะเป็นป่าอ้อย จะเป็นวิวของกลาง กลางกลาง กลางท้องนากลางไร่อ้อยเขานะ ก็กำลังขึ้นอ้อยกัน อ่ะ เดี๋ยวซูมไปดูกำลังขึ้นอ้อยไงหนีบอ้อยขึ้นกันอยู่นะเห็นไหมทุกคนนะ หนีบอ้อยอยู่นะ กำลังหนีบอ้อยขึ้นขุดอ้อยขึ้น เดี๋ยวผมจะพาเดินดูเรื่อยๆเลย เนี่ยจะยาวไปนู่นน่ะ มันจะทะลุออกไปนู่นแหละที่ผมว่าแหละ ทางไอ้เส้นทางเส้นทางขอนแก่นนะแต่นี่อยู่กลางๆแล้ว กลางอีกเส้นทางหนึ่งแล้วตอนนี้เส้นทางหนึ่งเนี่ยเส้นทางของไอ้ ที่เขาทำอยู่เนี่ยตรงกลางทุ่งนาน่ะท่านก็ ก็ไม่สูงตรงนี้ถมไม่สูงแต่ว่าเขาเกลียดลงนะ สังเกตดูว่าทุกที่เลยจะเกลียดจะเกลียดลงลึกไปเลยไง เอาเรียกโคจกจกเป็นร่องอ่ะ ท่าน จกเป็นร่องขึ้นมา เนี่ย พอจกเป็นร่องขึ้นมาแล้วก็จะจะทำเป็นร่อง ร่องเอาดินขึ้นแล้วก็ถมดินอ่ะแต่ตรงจุดไกลๆนู่นอ่ะจะสูงสูงกว่าเพื่อนเลย ก็ก็ทำตามของไอ้วิศวกรรมนะไอ้ของไอ้คนที่คุมงานที่อ่านวงอ่านแบบ เนี่ยเป็นจุดหนึ่งเนี่ย นี่รถไฟตัดวงตัดผ่านนี่ก็เป็นไฟ ไฟฟ้าแรงสูงตรงนี้ ที่ตัดผ่านไปเลย ลมแรงจริงทุกคน ก็ข้างๆนี้ก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงเลี้ยงวัวคน ชาวบ้านนี่ก็เลี้ยงวัวนี่เหมือนกันนะ ทางนี้ก็เหมือนกับฝนฟ้าจะตกเนี่ยเห็นไหมจะขุดขึ้นมาแบคโคขุดเป็นร่องขึ้นมาเนี่ย ถามพ่อใหญ่เดี๋ยวจะเดินไปถามพ่อใหญ่แกดู พ่อใหญ่เลี้ยงวัวว่าจุดนี้มันเป็นมันจุดระหว่างบ้านอะไร จะได้มีจะได้รู้คำตอบว่าจุด เป็นบ้านอะไรเราก็จะได้รู้ไง นั่น มีคนถามแล้ว มีพ่อใหญ่ถามแล้ว เพราะว่า มันก็ผมก็พื้นที่อ่ะผมก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ไงเพราะว่าตัดมาก็ไม่รู้ว่าจุดตรงไหนอ่ะ เรารู้แต่ว่า มันอยู่ระหว่างกลางบ้านอะไรไง นะ แต่ว่าเป็นจะเป็นไร่ไร่อ้อยไร่อะไรไง พูดออกไปจากทางบ้านบ้านป้องไกลๆนู่นแหละนู่นแหละ นี่พ่อใหญ่แกเลี้ยงวัว เดี๋ยวถามเอาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านที่รถไฟผ่านดีกว่าทุกคน เดี๋ยวจะได้รู้คำตอบไง ว่าผ่าน แบบไหน พอ ไอ ระหว่างนี่มันเป็นบ้านนี่อย่างนี่รถไฟแล่นผ่านนี่ มันเป็นบ้านอย่างรถไฟแล่นผ่านนี่
ลงมานี่บ่
บ่ รถไฟแล่นผ่านนี่แม่
เป็นหยัง
ไอ้ที่มันแล่นผ่านนี่มันเป็นบ้านไหนเนี่ยนี่
มาจากบ้านป้องบ้าน
เขาเข้าใจอยู่บ้านป้อง บ้านป้องเข้าใจอยู่เท่านี้แม่ไปนี่แม่พ่อ
ไปนี่กับบ้าน ลุงแวงนะผม
อ๋อมันที่ออกบ้านสุกบ้านตรงไปสุกแสงมันบ่
เออ
ไปอีกไกลบ่จากบ้านสุกแสงไปจากนี่ไปนี่
ก็ไกลที่ล่ะ
ประมาณจักโล
สองโล
ที่ทุออกไอ้เส้นขอนแก่นน่ะนะ โอ้ แสดงว่ามันรถไฟเขาตัดผ่านนี่ มันเฮ็ดให้เฮ็ดให้ทางใกล้ใกล้ลงไปอีกเป็นวันนี่
เออ
โอ้ พ่ออยู่บ้านไหนนี่
บ้านป้อง
อ๋ออยู่บ้านป้อง โอ้ ต้องฮอบ ไปนี่จากสองโลแต่ตรงนั้นมันเป็นอย่างพอนั่นเคยอย่างอยู่นั่นน่ะ
ฮะ
ไอ้ที่เป็นดินแดงๆเฮ้ยอย่างอ่ะ ไปใกล้ๆหุ่นไหม
ดินบ่
เออเจ้าน่ะ เขาขุดลงไว้บ่
เออกี่ดินเขาจก น้ำค้างนี่ล่ะ
อืม ที่แถวนี้พ่อข่อยถามเป็นข้อมูลจักหน่อยเนี่ยเขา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 ได้ไรไรเป็นไรเท่าไหร่นี่
มัน มันสบกกันได้หน่อย
เออพอเข้าใจอยู่สบกประมาณเท่าไหร่
สบกนี่เขาให้เท่าไหร่
พอแสนแสนหาบ่
มัน มันบ่ถือของข่อยแม่ก็พ่อข่อยบ่รู้จักอะ
เอ้าก็หมู่หมู่รับกันอย่างที่บ่ถูกอยู่บ่หมู่ที่ติดกันนะ
ผู้ใดที่ข่อยอยู่ภาค
เออส่วนมากเขาเขา เขาติดนี่ไร่ไร่ละแสนกว่ามันเป็นที่ที่ไอ้สบกบ่
เออ
ที่ทำกินซื่อ
อัน ที่โฉนด เท่าไหร่พูดเนี่ย
โฉนดนี่มันมันมันต้องมันต้องแพงขึ้นอยู่แล้ว เพราะว่าข่อยไปถามทางไอ้ บ้านไอ้โพสีพุ่นทางพุ่นนะ ต้นยางอ่ะต้นละห้าพันเว้ย
เออ
แม่นบ่
กันอยู่นี่ก็คือกัน
อืม ไอ้ที่ว่าที่ทำตรงตรงไก่หลังหลังวัดไอ้โคกดินแดงนั่นเดือด
แม่นอยู่ต้น ต้นยาง สปกก็สร้าง ต้นยางนี่เขาให้ต้นละห้าพันเลย
ต้นน้อยต้นใหญ่บ่เกี่ยว
ต้นน้อยต้นใหญ่
ล้มหมดเลย
ให้เบิด
โอ้ยแล้วที่ตั้งหาก โอ้ ของพ่ออยู่บ่โดนเล่นบ่ ของพ่ออยู่หม้องใด
บ้างนะ
ฝากไปดิ
ใกล้ใกล้ทาง
โอ้ใกล้ทางแต่ตรงนี้ก็ เป็นที่ของบันป้องมันบ่พอ
ที่องค์มันบอก
อ๋อที่ห้องบันป้องมาที่เนี่ย บันป้องเขตมันฮอดไสพอ
ดูแล้ว คิดมอง ดูแล้วมอง ที่ดินแดงๆพุ่นละ
โอ้เดี๋ยวสิควายบ้านน่ะนะ
เออ
โอ้ พุ่นน่ะ ดินแดงบ่ตี ฟ้าไปน่ะมันเป็นไอ้บ้านอีหยังพอบ่มีบ้านแม่นบ่
ว่าไปหัน ที่บ้าน ไปพูดส่วนทางอย่างบ้าน น้องไห้น้องวังไปทางพุ่น
อันเข้าใจอยู่นี่แหมตรงใกล้ๆมันมีบ้านอีหยังบ่
ใกล้ๆนี่ บ่
บ่มีมันบ่แต่ว่าที่แน่บ้านสุกแดงก็อยู่เลาะนี้ สุกแดงก็แล้วก็ข้ามข้ามข้ามถนนไปตรงไอ้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนาะ เออมันเฮ็ดข้างหลังไอ้ตรงข้างๆไอ้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทางรถไฟแม่นบ่ เออไปนั่นเป็นบ้านหยังบ้านบ้านพ้นท้องน้อยเข้าไปนะ ถูกบ่ อืม โอ้ที่ที่พ่อบ่ถูกว่าดิ <laughs> โอ้
ที่แรกมันถือ ถืออยู่ วันนี้เขายับลงมา
อ๋อ เขาแสดงว่าไอ้ที่เขาสำรวจนี่ เขาเบิ่งดาดาวเทียมไว้แล้วเขาเบิ่งเขาสำรวจไว้แล้วว่าบ่บ่ให้ถูกหลายอ่ะนะ อืมพยายามบ่เขาเว้นน่ะนะ
ขึ้นไป ทางนั้นมันถือหลายโพดจึงว่าเขายับ
<laughs> เขาเขาย่านใจหลายแล้ว เขาย่านใจหลายก็เลยหยับลงมาเพราะว่าเขาจะฮู้เด้ว่าที่ไหนเป็นสปก ที่ไหนมีโฉนดเพราะว่าเขาเขาเขาสำรวจหมดแล้วเนาะ เขาสิสร้างมันก็เบิ่งเนี่ยเขาสร้างกัน เขาอ้อมแอมอ้อมแอมมาตามกับป่าแม่ เขาไปสร้างว่าติที่ชนชนบ้านจังเม็ดแม่ มาตีนบ้านออกมาเรื่อยตรงป่าเป็นโคกมา จีเจริญหรอกพ่อ
มันไปทางนั้น เขาว่าต่ำหลายอย่างหลายแนวต่ำวัดต่ำหยัง
แม่น
จังว่าเขาหยับลง
เพราะว่าคือตำตำพวกไอ้ที่ว่าเป็นหมู่บ้านหรือวัดนี่เขาเสียหลาย
เสียหลาย
เออมันที่เสียหลายเขาก็เลยบ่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 ต่ำมันนะย่านเขาย่านเสียหลายว่าทนต่อแม่นบ่พอ เขาย่านเสียหลาย
โอ้ยแต่ปลายางนี่ก็ทางเดียว
โอ้ยไปอย่างต้นละห้าพันนะ พ่อใหญ่นั่นน่ะสี่ร้อยต้นห้วย เจ้าคิดเบิ่งคุณเบิ่งกันสี่สี่ล้านนี่นะเราได้ ไอ้พ่อใหญ่บ้านไอ้ โพสีนี่แหม ที่ติดกับเขตโพชัยนี่ ข่อยไปถ่ายคลิปอยู่ข่อยคุยกับเรา
ทางนี้คือการมันได้ผู้ละสองสามล้านอยู่
นั่นแหละต้นหลังวัดนั่นเพราะข่อยไก่หลายเที่ยอยู่เห็นหลายเที่ยอยู่มือเข้ามั่งนั่นข่อยบ่ได้ถ่ายคลิป ข่อย
แต่ต้นยาง
อืม
ที่ต่างหาก
เนอที่ตั้งหากอย่างตั้งหาก พอคือว่าอย่างวัวไก่ฮะ
เอาพวกไก่นี่ล่ะ
รัดออกสายรัดเขานี่วะ
นะ นอนนะ
โอ้นอนนะไม่ได้กลับบ้าน โอ้ยดีอยู่ครับเลี้ยงวัวดี ข่อยข่อยขาถ่ายคลิปกันพอ ข่อยอยากคู่ซื่อๆข่อยก็ถ่ายคลิปเก็บไว้อะนะครับ ชั่วลูกชั่วหลานเขาจะได้เห็นคลิป
ได้ขี่บ่บู
เออ
ยังอีกโดนอยู่ดิสิได้ขี่บ่บูทางรถไฟก็ได้
สิว่าตายก่อนบ่ <laughs> ไม่ล้างเขาว่างเลยนะพอ ล้างเขาว่างจากไอ้อำเภอไอ้บ้าปีปทุมเลยเด้ แต่เขาเสียว่างหอดเขาบ่ท่านนั่นแหละ
ว่าเขาสิเอา หินมา วาง
เออ
เอา
เอาดินลูกลังอีกแม่นเพราะเขาต้องเอาดินลูกลังลงอยู่แล้วให้มันแน่นเกือบบ่ลงบ่ได้อะนะ เดี๋ยวพ่อ
หลายอยู่
เอออีกหลายอยู่พ่อได้ขี่อยู่ดอกพ่อว่าตายก่อนดอก <laughs> พ่อว่าตายก่อนดอก <laughs> เออก็คอยเฮ็ดไปของเขาแหละ ก็ถามเป็นข้อมูลกับพ่อเขาดูฟังเป็นเป็นภาษาอีสาน ท่านก็มีภาษาคุยกันนะภาษาอีสานก็ ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่าบางทีก็คือชาวบ้านก็ต้องพูดภาษาอีสานด้วยกันนะนะไม่ได้พูดไทย <laughs> ก็คุยกันโอ้แถวนี้พ่อแกบอกนั่นที่แกน่ะเขาจับลงมา เลยเลยไม่ได้เขา นั่นที่แกแกนอนแกนอนนาไง แกก็ไม่ได้ที่ตรงเนี้ย เห็นไหม แต่ว่าพ่อเขาว่าอีกนานอยู่หรอกกว่าเขาจะสร้างเสร็จ แต่ผมว่าไม่น่าจะนาน ไม่เกินปีสองปี ว่า เขาจะเอาดิน เอาดินลูกรังดินอะไรมาถมให้อัดแน่นขึ้นอีก นะ ดูวิวตามตามทุ่งนาธรรมชาติลมเย็นดีทุกคนอันนี้ลมฝนลมอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยพาเอาเก็บบรรยากาศช่วงทำทางรถไฟเนี่ยที่จะเชื่อม ออกไปเนี่ย เนี่ยออกไปเส้นทางไอ้ สายไอ้ขอนแก่นโพนทองขอนแก่นเนี่ยอีกประมาณสองกิโลเนี่ยอยากไปเนี่ย ก็เลยมาเก็บว่าช่วงกลางกลางกลางของ กลางกลางของไงล่ะของทุ่งนาน่ะของระหว่าง บ้านหนองบ้านหนองป้อมอ่ะทุกคนกับกลางวันบ้านสุกบ้านเลย สุกแดงเนี่ยเนี่ยที่ทางที่จะไปเนี่ย เห็นไหมเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวธรรมชาติลมดี ลมเย็นดีด้วย นู่นน่ะเห็นไหมเสียงลม คนเขากำลังขึ้นไอ้ อ้อยกัน เดี๋ยวซูมให้ดูคนไหมใช้รถใช้รถหนีบขึ้นไงนะ นะ ใช้รถหนีบขึ้นนะ เห็นไหม นี่หนีบอ้อยขึ้นตัดแล้วก็หนีบขึ้นหนีบขึ้น สบายทุกวันนี้ขึ้นอ้อยไม่ต้องใช้คนเหมือนเก่า ใช้รถหนีบขึ้นหนีบขึ้นคนอยู่บนก็คอยตัดให้นั่นเอง ตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง นี่ตรงนี้ถมสูงแล้ว เห็นไหม มันเป็นพื้นพื้นที่เก่าไงนี่เป็นพื้นเก่าข้างล่างไม่ใช่ น่าจะเป็นที่พื้นที่เขาเขาขุดนั่นแหละแล้วก็ถมขึ้นมาอีกไงเนี่ยเนี่ย ถมขึ้นมาอีก เดี๋ยวไปพาเดินดูกองนู้นอ่ะข้างหน้าทุน เป็นอะไรกันเนี่ย นี่บรรยากาศ ผมพ่อว่าจะไม่ได้ไม่ได้ขี่ง่ายๆหรอกแค่ว่า อีกหลายปีมัน แต่ไม่ใช่หรอกผมคิดว่าน่าจะได้ได้ได้ขี่ไปไวนี่แหละไม่เกินปีสองปีอ่ะ คิดไว้นะ เดี๋ยวนี้เขามานอนนากันนะนี่ก็มีเถียงนาอยู่นู่นนะ เถียงนาใหญ่ด้วย นี่แหละทะลุกันได้ไง แล้วมันก็ใกล้ใกล้กว่ากันเยอะเลยช่วงเขาเขาเขาทำทำทางทะลุหากันได้ กลายเป็นว่าใกล้ตัดผ่านกันใกล้ นี่เป็นทางเก่าแก่เนี่ย ดินแดงเนี่ย เดินชมธรรมชาติตามไอ้ ท้องไร่ท้องนาด้วยคุณถ้าเกิดว่ารถไฟผ่านเนี่ยวิวทิวทัศน์จะสวย เดินผ่านนะเดินรถรถวิ่งอะนะรถวิ่งรถไฟวิ่งอะมันจะสวยงาม ผมคนนึงแหละผมก็ ผมพร้อมที่จะนั่งอยู่แล้วถ้าถ้าทำเสร็จนะ สถานี โพนทองเรียบร้อยอะไรเสร็จผมจะนั่งไปที่ จังหวัดนครพนม อาจจะไปทำคลิปอยู่จังหวัดนครพนมสักคืนหนึ่ง นอนสักคืนหนึ่ง ไปกลับคงจะไม่ได้ นะทำคลิปด้วย คิดไว้แล้วล่ะ ก็รอรอให้เขาทำเสร็จนั่นแหละจึงจะได้ไป พามาเดินดูตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันคืออะไร ก็คงจะเป็น รถไฟข้าม น่าจะเป็นให้รถไฟวิ่งข้าม แต่ว่ายังไม่เสร็จ ไปดูพื้น ไปดูพื้นว่า ก็ฝัง ฝังไอ้ เสาเข็มอะที่จะทำสะพานเป็นแบบไหน อันนี้อยู่กลางกลางระหว่างสองหมู่บ้าน ระหว่างบ้านป้องกับไอ้ บ้านโศกแดง กลางเลยนะนี่ตรงเนี้ย เป็นเป็นกลางนี่ระหว่างกลางบ้าน บ้านโศกแดงกับบ้านป้อง นู่นบ้านป้องไปอยู่ไกลๆนู่นนะดู เดินมาก็เป็นเกือบเป็นกิโลแล้ว ประมาณเกือบกิโลแล้วนี่ ที่เดินมา เดินถ่ายคลิปให้ชมบรรยากาศมาถ่ายเอาช่วงประมาณ บ่ายสามกว่าแล้ว คน ตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าแล้ว นะก็อยู่ เหมือได้ไปนากันหมดแล้ว หนึ่งรถอ้อยก็ไร่อ้อยปลูกอ้อย เนี่ย นี่เห็นไหม นี่ก็คงจะทำเป็น เป็น เป็นสะพานข้ามของรางรถไฟ เนี่ยจุดเนี้ย นะ เป็นสะพานข้ามของรางรถไฟแต่ยังไม่ทำ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะมาทำพาเดินลงดู นั่นก็เป็น เสาเข็มอะที่ว่าที่เขาทำว่าทดสอบน้ำหนักของรางรถไฟไง นู่นนะ เราใช้อะไรหยักหยักเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องไว้ นี่ยังไม่เชื่อมเข้าหากันเลย ก็เสาเข็มมาวางแล้ว โอ้โหนี่ไง คุณ นี่ไง นี่ นี่เขาทำเพิ่งจะทำใหม่นะนี่เห็นไหม เนี่ย ก็ยังไม่ตัดเข้าหากันเลยนะ เขายังไม่ตัดเข้าเข้าไปหาอีกเส้นหนึ่งไงนะ ยังมีทางรถวิ่งอยู่เห็นไหม คน แต่ว่าเขาตัดอยู่สุดตรงนั้นเนี่ยนะ สุดอยู่ตรงนั้น เนี่ย มันคือเสาเข็มไงที่นอนอยู่นั่นแหละ ที่จะใช้ตอก ผมซูมเอา เนี่ยบรรยากาศ คุณ ระหว่าง กึ่งกลางระหว่างบ้านป้อง แล้วก็ บ้านโศกแดงเนี่ยไปนี่คือบ้านโศกแดงแต่ว่าสิ้นสุดตรงนั้นอยู่ไงยังไม่ทำต่อนะทางรถไฟยังยังไม่เข้าไปเชื่อมหาตรงที่เป็นดินแดงอยู่นั่นน่ะ ยังไม่ตัดผ่านเนี่ยตรงนี้ไงเจ้ากดไว้เนี่ยเห็นไหม คุณ แม่โคขึ้นมาแต่งเพิ่งมาทำไงเนี่ยกดลง นี่เขาเพิ่งตอกลงไง ลงมาข้างล่าง นะ นะ ลึกด้วยมันเป็นดินดานด้วยเห็นไหม ดานอยู่ข้างล่างนะ ตกลงไปขึ้นไม่ได้นะผมว่าจะลงลงไปนะแต่ว่าผมมีทางขึ้นไง ลองลงไหมคน อยากลงลงไปดูไหม มีทางขึ้นไปได้ไหม โอ้ผมยันผมกลัวมันมันเละอ่ะ คน เนี่ย ลงไปได้อยู่เนี่ยถ้าลงไปตามไอ้ ของบุ้งบุ้งไอ้บุ้งจีไอ้ของแบคโคที่ตักขึ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ย ลงไปดูไหมทุกคนว่าแข็งไหม ก็แข็งแหละเพราะเป็นดินดานไง โอ้โหก็มาจากไหนไอ้เสาไอ้โตเนี่ยเสาเข็มเนี่ยไอ้ใหญ่ๆนะ เสาเก่านะเป็นเสาเก่าเสาเข็มเก่าไง เนี่ย ที่เอามาเอานี้เอามาตอกลงเนี่ย นะ ไม่รู้จะเสาเก่าเสาใหม่ก็ไม่รู้แต่ผมว่าดูไว้เป็นเสาเก่าอะเอามาทำเอามาตอกเป็นตอหม้อสะพานอะ ตอหม้อของเชื่อมต่อระหว่างสะพานนี้ไง เนี่ย นั่นแหละเป็นดานไง เห็นไหม เนี่ย ข้างล่างมันเป็นดานนะ นะ ข้างล่างเป็นดานนะ ลองไหมลองลงดูไหมคน ผมสงสัยเหมือนกันนะ เราลงไปดูดีกว่าคุณ เนี่ยลงไปแล้วนะคุณเนี่ย ถอดฟองน้ำแล้ว โอ้โหทุกคนเนี่ย เห็นไหม ลงมาดูตรงตอทุกคนเนี่ยเดี๋ยวก็ฝังอ่ะ แต่เครื่องจักรทำงานอยู่อะคงคงจะไม่ลงมาหรอกทุกคนที่ดุด่าอีก <laughs> เขาด่าอีกอันตราย อ่ะเห็นไหมนี่ รถทำ เห็นไหมทุกคน เนี่ยคือต่อเสาเข็มทำตอหม้อสะพานข้ามรถไฟ ทางขึ้น คุณเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่เห็นไหม ทุกคน มีบันไดเขามีบันไดลงไปด้วยเนี่ย นะ นี่คือบันไดลงไป นี่เขาวางอะไร มันก็เขาทดสอบอะไรไม่รู้ เห็นไหมทุกคน หลายตันเลยนี่แท่งเหมือนคล้ายมันแท่งเหล็กอ่ะ มันเหล็กหรือเป็นปูน เอาตั้งไว้นะ นั่นคือบันไดอะเขาที่เขาลงไป นี่คือเนี่ยตรงที่ข้าม ข้ามเป็นตอหม้อรางรถไฟที่ข้าม ที่จะเป็นทางสะพาน ไอ้รางรถไฟข้าม ก็คือเนี่ยมันจะเป็นเป็นที่ต่ำไงแล้วน้ำท่วมมันก็จะมาไง เวลาฝนตกน้ำก็จะมาผ่าน ผ่านลอดมาไง มันเป็นเสาเข็มเก่าแหละ เนี่ยแล้วก็มาทำ เป็นเสาเข็มใหม่เอามาทำตอหม้อต่อต่อข้ามสะพาน ตรงรถวิ่งผ่าน รถไอ้ชาวไร่อ้อย วิ่งไปดู ตัดอ้อยกันอยู่ด้วย อ่ะทุกคนผมพามาอัปเดตตรงระหว่างระหว่างกลางระหว่างบ้านป้อง แล้วก็บ้านสุขแดงที่ที่ระหว่างกลางของทาง สร้างรางรถไฟยังไงผมก็ขอจบคลิปอยู่ตรงตรงนี้แหละตรงตรง สร้างสะพานข้ามของรางรถไฟก่อนนะยังไงฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ บ่าวโพนทองคนเอกผู้อีสานให้ผมสักหนึ่งช่องด้วยนะครับผมผมจะอัปเดต เป็นเป็นช่วงเป็นช่วงของการสร้างรางรถไฟให้คนได้ชมกัน ว่าสร้างไปแบบถึงไหนแล้วไปถึงไหนแล้วแบบไหนแล้วจุดเชื่อมต่อระหว่างบ้านอะไรอะไรแล้วหรืออำเภออะไรแล้วนะ เดี๋ยววันหลังก็จะไปถ่ายทางนู่นแหละอำเภอเมืองวดีให้คนได้ชมกัน อัปเดตถึงทางอำเภอโพนทองให้คุณได้เห็นกันก่อน ได้ชมกันก่อนนะยังไงฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ดอีสานให้ผมสักหนึ่งช่วงนะครับผมข้อมูลข้อมูลอะไรอาจจะไม่มีข้อมูลที่จะพูดให้ให้ข้อมูลให้รายละเอียดก็ยังผมขอขอโทษขออภัยด้วย ครับผมซึ่งแล้วก็สำเนียงอาจจะเป็นภาษาไทยติดติดขัดขัดหน่อยๆก็เป็น ก็อยากสื่อเป็นภาษาไทยให้คนได้ชมกันถ้าเป็นภาษาอีสานก็บางคนจะฟังอาจจะไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ผมก็ขอกราบขอโทษอภัยด้วยภาษาเรื่องภาษาอาจจะพูดไม่ติดติดขัดขัดกันไปก็ ยังคงขอกราบขอกราบขอโทษไปอย่างสูงเลยนะขอให้คนชมชมคลิปผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ บ่าวโพนทองคนเด็ดผู้อีสานให้ ชักหนึ่งช่องด้วยนะครับผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับที่อัปเดตอย่างเนี้ยคน แล้วก็กับวัดกับลากับวัดกับวาผมก็จะไปตามวัดตามภูเขาตามอะไรเนี่ยสำนักอะไรผมก็จะไปเหมือนกันแต่ตอนนี้ผมขออัปเดตเรื่องทางสร้างการทางสร้างทางรถไฟทางทางทางบ้านผมอำเภอผมอำเภอผมอำเภอผมนะครับผมไงฝากติดตามด้วยพูดติดติดขัดขัดคนเนี่ยพูดไปพูดอีสาน <laughs> ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพูดอีสานไปเดี๋ยวก็ฟังกันไม่รู้เรื่องไงฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ บ่าวโพนทองคนอีก ให้ผมด้วยนะครับผมขอกราบสวัสดีครับผมขอกราบสวัสดีครับ กดตรงนี้นะครับผม